คลิปนี้เดี๋ยวเราสอนใช้แอป luma AI นะครับ ตอนนี้ก็เป็นกระแสนะครับที่เอาภาพนิ่งนะครับ แล้วก็ให้ AI อ่ะขยับภาพให้เราตามคำสั่งในพร้อมนะครับ วันนี้เดี๋ยวสอนใช้แบบคร่าวๆนะครับ แล้วก็ข้อควร คำนึงนะครับ มันไม่ใช่ระวังอ่ะ มันควรที่ต้องคำนึงนะครับสำหรับตัวฟรีนะครับ ผมเล่นแล้วรู้สึกอึดอัดใจพอสมควรนะครับ มาดูกันว่า ของเขาวิธีการใช้งานยังไง แล้วก็มีจุดเด่นจุดด้อยยังไงนะครับ ไปดูกันครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวผมให้ดูที่ผมทำไว้ก่อนแล้วกันนะ อันนี้คือ ทำไว้นะครับให้ดูอันแรกเนี่ยทำไม่ได้ เพราะว่า ตอนเลือกเนี่ยมันจะสามารถให้เอาเลือกรูปเป็นแบบ2เฟรมได้เว้ย แล้วพอ2เฟรมมาใส่คีย์เข้าไป มันกลายเป็นรูปเดียวเว้ย อันนี้ ผมยังไม่เก่งอ่ะแล้วกันนะครับ ถ้ามันมีวิธีการที่ถูกต้องยังไงเพื่อนๆคอมเมนต์คุยกันนะครับเนี่ย อันนี้ดันไปใช้2รูป รูปเหมือนกันนะครับ แล้วก็ใส่คีย์ว่าแบบให้ โมนาลิซาเขายิ้มนะครับ ประมาณนั้น มันก็ไม่ติดอ่ะ ผม double click มันก็แบบ เขาไม่มองอ่ะ เขาเหมือนเดิมอ่ะ <laughs> ผมกลับมาก่อนนะ แล้วก็อันนี้ดีละ อันนี้คือใช้รูปเดียวครับ ใช้รูปเดียวแล้วก็ใส่คีย์นะครับ ว่าแบบเธอกำลังเดินนะครับ ก็เลยเป็นโมนาลิซาเดินนะครับ ถือว่า สวยงามมากๆนะครับ ชอบอันนี้ชอบมากนะครับ แล้วก็ทำคลิปไปแล้ว ทีนี้ก็จะมีอันนี้นะครับ อันนี้คือเอารูปแม่มาเลยนะครับ รูปเก่า เนี่ย แม่ผมกลายเป็นน้องเชอปางเลย หน้าเหมือนเชอปางมากเลยนะครับ เนี่ย ดูดิ ตอนเกสาวๆอ่ะ กลายเป็นเชอปางเฉยนะครับ เหมือนไหม <laughs> น่ารัก <laughs> ยังสวยนะครับ แล้วก็ล่าสุดเล่นเป็นน้องลิซ่านะครับ ขออภัยด้วยนะ เอามาลองนะครับ แล้วถ้า แฟนคลับน้องลิซ่าอย่าว่าผมนะ ผมลองนะครับ อันเนี้ยคือเอารูปผมมาเว้ย แล้วกลายเป็นว่าทำผมเป็นผู้หญิงเลยเว้ย <laughs> เนี่ย ใช้คำว่าจับมือนะครับ แบบว่าจะขอแบบจับมือน้องลิซ่า แล้วก็ยิ้มประมาณนี้นะครับ ก็กลายเป็นแบบนี้ไปเลยนะครับ มันก็สวยดีเหมือนกันนะ แต่ว่าเพื่อนๆดูเยาวราชเนี่ย มีชีวิตเลยอะ เยาวราชอะนะครับ ได้ไหมล่ะ ก็ได้อยู่นะ ทีนี้อีกอันนึงอันสุดท้ายที่ลองทำเนี่ย อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้เอาเป็นเฟรมสองรูป รูปแรกคือรูปที่แบบ เป็น2คน เล็กรูปหนึ่งคือมีน้องลิซ่ามาแปะ แล้วก็ใช้คีย์ว่า ถ่ายรูปครับ take a photo ใช่ปะ ก็กลายเป็นแบบนี้นะครับ ผมเห็นอีกเว็บหนึ่งอ่ะ เขาจะทำแบบว่าคนเดินออกมา แล้วก็เดินเข้ามาถ่ายรูปคู่ได้นะครับ ผมคิดว่าจะ luma เนี่ยมันจะทำได้ มันทำไม่ได้ว่ะนะครับ หรือว่าผมทำผิดก็ไม่รู้นะ มันกลายเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ที่ทำอีกอันหนึ่งอันนี้แบบเดินจับมือได้จับมือแล้ว ได้จับมือน้องลิแล้วนะครับ นะ น่ารักน่ารักน่ารักนะครับ ขออนุญาตแฟนคลับน้องลีแล้วก็น้องลีด้วยนะครับ ทำทดลองให้ดูนะครับ เป็นไง เดินเยาวราชนะครับ อันนี้ก็ใช้ได้นะครับ แต่หน้าน้องลีไม่ใช่แล้ว เป็นใครก็ไม่รู้นะครับ แต่งตัวเหมือนน้องลีนะครับ <laughs> ทีนี้มาดูวิธีการทำกันนะครับ วิธีการจะเล่นใช่ไหม เอาเบื้องต้นนะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ search Google นะครับ ผมใช้เป็นเบราว์เซอร์นะครับ มันง่ายดีนะครับ search ว่า luma AI นะครับ ก็จะเจออันนี้ เปิดเลย พอเปิดมาเนาะ มันก็จะเป็นแบบโล่งๆแบบนี้ นี่ตัวอย่างเขานะครับ ก็สามารถกด Try Now ได้เลย ก็จะขึ้นหน้านี้ใช่ไหม วิธีการใช้ก็เพื่อเอารูปมานะครับ เอารูปมาแล้วก็เลือกตรงนี้ เลือกรูปมา ก็ใส่รูปเข้าไป เบารูปเข้าไปนะครับ อย่างเงี้ย เบารูปเข้าไปนะครับ เนี่ย มันเลือกอีกเฟรมหนึ่งได้นะครับเพื่อนๆ แต่ว่าผมใส่คีย์ไปมันไม่สวยไง ก็เลยแบบ เดี๋ยวลองใหม่นะครับ อันนี้มาอธิบายคร่าวๆให้เพื่อนๆฟังว่ามันใช้ยังไงนะครับ แบบแรกคือเราใช้เฟรมเดียวนะครับ แล้วก็ใส่คีย์นะครับ แล้วก็กดตรงนี้ครับ หรือว่ากด enter นะครับ แล้วก็รอมัน รอนานเหมือนกันนะ รอเป็นชั่วโมงเลยนะครับ เนี่ยที่ผมรอเนี่ยกว่าจะได้อันเนี้ย อันนี้คือเฟรมเดียวนะครับ รูปเดียว แต่2เฟรมเนี่ยผมยังทำไม่สำเร็จนะครับ มันกลายเป็นแบบนี้ เอาไว้จะลองใหม่นะครับ เอาไว้ลองใหม่นะครับ ประมาณนี้เพื่อนๆ ลองเล่นดู แล้วก็รอเนี่ย มันพอเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ก็สามารถกดดาวน์โหลดได้นะครับ กดดับเบิลคลิกแล้วก็กดดาวน์โหลดได้นะครับ ประมาณนี้ ง่ายๆ ลองเล่นดูนะครับ เดี๋ยวฝากช่องทางการสนับสนุนนะครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถเลื่อนลงมาครับ ใต้คลิป ก็จะมีลิงก์ Affiliate โปรแกรมนะ เพื่อนๆสามารถซื้อสินค้าหรือว่าทำธุรกรรมออนไลน์ผ่านลิงก์ผมได้ ผมก็จะได้ค่าน้ำค่าไฟด้วยนะครับ อย่างเช่นหมวดสีแดงๆครับ จะเป็นหมวดสมัครเครดิตออนไลน์นะครับ สามารถสมัครบัตรเครดิตออนไลน์ได้เลยนะครับ แบรนด์ดังๆมีเต็มไปหมดเลยนะครับ หรือว่าหมวดขอสินเชื่อออนไลน์นะครับ สินเชื่อบ้านออนไลน์ รีไฟแนนซ์ขอสินเชื่อบ้าน หรือว่าหมวดขอสินเชื่อรถยนต์ หรือว่าซื้อประกันรถยนต์ออนไลน์นะครับ แล้วก็จะมีหมวดอุปกรณ์กีฬาออนไลน์ตรงนี้นะครับ ซื้อออนไลน์ได้นะครับ แล้วก็มีหมวด IT ครับ ซื้อมือถือ ซื้อโทรศัพท์ ซื้อคอมออนไลน์ได้เลยนะครับ แบรนด์ดังๆเต็มเลยนะครับ แล้วก็หมวดเบ็ดเตร็ดครับ ก็จะมีร้านหนังสือออนไลน์นะครับ เก็บคูปองส่วนลดส่งฟรีช้อปปิ้ง Lazada นะครับ หรือว่าช้อปปิ้งห้างดังออนไลน์อย่างเช่นเซเว่น แมคโคร บิ๊กซี นะครับ สามารถซื้อออนไลน์ได้เลยนะครับ ประมาณนี้ทุกคนลองไปเล่นดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่น 2 เฟรมให้มันเก่งแล้วก็จะมาสอนอีกทีนะครับ โอเค ได้จับมือน้องลิแล้วผมก็ภูมิใจแล้วนะครับ สวัสดีทุกคนครับ